มาหน่อยอย่าเพิ่งมาอีกเอ้ยสามร้อยเจ็ดสิบห้า กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะครับตอนนี้เราอยู่ช่องเฮียนนคลองแปดนะฮะแล้วเราอยู่กับ PGSLOT ครับกับเกม Dracula นะครับอ่า นี่เปิดมากดที่กดที่ใดก็ได้เริ่มเพื่อเริ่มต้นนะ โอเคอันนี้เรามาเล่นในแพลตฟอร์มมือถือ mobile กันบ้างนะครับเพราะว่าเออปกติก็จะเล่นผ่านเว็บนะโอเคเดี๋ยวเรามาดู info กันก่อนเลยดีกว่านะฮะ อ่ะ มีทั้งหมดมีทั้งหมดแค่ห้าลายเองนะโหลายน้อยมากก็ตอนนี้เรามียอดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเดี๋ยวเราจะ free spin หมุนเอ้ยเดี๋ยวลืม bet โอ้ อะไรวะเนี่ยยี่สิบห้าไปสองร้อยห้าสิบเลยเหรอเนี่ย อ่าเดี๋ยวเราจะไปเล่นแค่ที่ยี่สิบห้าพอแล้วกันครับ ไป หนึ่งร้อยครั้งเช่นเดิมฮะสิบบาทมาฮะ ยี่สิบห้าบาทโอเคถือว่าหมุนฟรีไปรอบนี้โอ้สัญลักษณ์วายมาเยอะแต่ไม่ได้อะไรเลยเอ้ย ยังไงครับจังหวะนี้วายเต็มหน้า มา big win ครับ big win ที่ big win big win ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบห้านะก็เป็น big win ที่น้อยดีนะ <laughs> แต่อย่าลืมว่าเรา bet แค่ยี่สิบห้าบาทนะรอบนี้มาในช่วงเขาเรียกว่า bet น้อยนะเพราะว่ามันห่างเกินไปนะมันยี่สิบห้าปั๊บแล้วไปสองร้อยห้าสิบเลยนะไม่ไม่แบบตรงกลางแบบหนึ่งร้อยอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยอ่ะเออมา Dracula มาอีกแล้วครับ นี่เท่าไหร่ ห้าสิบโอเคก็กำไรเท่าหนึ่งอยู่ ไปกันต่อครับตอนนี้ก็ยังไม่เข้าเนื้อนะ <coughs> ถือว่ายังได้เปรียบไอ้ยังได้กำไรอยู่นะเอ้ย free game มา free game เข้าแล้วหรือเปล่าครับมาครับยินดีด้วยคุณได้รับหกคะแนนเกมฟรีครับจัดไปครับ เอ่อ อ่ายังไง โอเคครับได้เพิ่มอีกสามนะฮะอันนี้อ่ะแล้วเสร็จแล้วอันนี้มันก็จะขึ้นเงินไปเรื่อยๆเราก็จะได้ไอ้เงินทั้งหมดมานะไอ้ถ้าเกิดมันขึ้นเงินเนี่ยมันก็จะบวก free spin ไปเรื่อยไปด้วยไปเรื่อยๆสามครั้งนะ ยังไงเรามาดูซิว่ามันจะเต็มหน้าหรือเปล่าอุ้ยหนึ่งร้อยมารัวๆเลยว่ะ มาหน่อยอย่าเพิ่งมาอีกเอ้ยสามร้อยเจ็ดสิบห้าไปรัวๆครับเหลืออีกสองอันดูซิว่าจะเต็มเปล่า ไม่เต็มหน้าโอเคไม่เป็นไรครับเราก็จะได้ยอดรวมทั้งหมดนะฮะของ เขาเรียกว่ายอดรวมทั้งหมดของไอ้เงินที่มันขึ้นนี่นะเดี๋ยวเรามาดูว่าเราได้เท่าไหร่กัน อันนี้เรา bet แค่ยี่สิบห้าเราจะมาดูว่าเราจะได้ที่เท่าไหร่อู้หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะอันนี้ก็ยังเป็นไอเกมฟรีหมุนไปเรื่อยๆนะฮะสามสิบครับ อ่าเฮ้ยโอ้ยังไม่พอว่ะยังคงได้หมุนต่อเนื่องไปต่อครับ มาอีก เออ รีไปเรื่อยๆ รีไปเรื่อยๆ รีก รีก อ่า มาครับ หนึ่งร้อยครับ ตอนนี้คือเราอยู่ข้างในเนี้ยคือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้วนะ มาต่อ ไม่ยอมหยุดว่ะ มาอีกเปล่า โอ้ย หมดแล้วฮะ ไปบวกทั้งหมดเท่าไหร่ฮะ ตอนนี้ หนึ่งพันแปดร้อย อยู่นะ สองพัน แล้วครับ สองพันเจ็ดสิบ สองพันหนึ่งร้อย สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะ ยังคงได้หมุน โอ้ จบแล้วครับ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะฮะ big win เอ้ย เป็น epic win เลยนะครับ ก็ทั้งหมดก็ได้กำไรเนี่ยไปแค่ประมาณ เอ่อ ประมาณสอง เอ่อ ประมาณ สามพัน นะ ก็ถือว่าโอเค กับการ bet แค่ ยี่สิบห้า บาทนะ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ ขอลาไปก่อนนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเฮียนนท์คลองแปด แล้วก็ หนึ่งหกแปด Gaming ด้วยนะครับ ผมก็จะมีไลฟ์เนี่ยที่ช่อง หนึ่งหกแปด Gaming ด้วยนะ ใครตามไปดูนะครับ ก็ได้เตรียมรับสิทธิพิเศษได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ